Yeah. Came at seventeen. Damn.
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขณะนี้คุณกำลังอยู่กับคนจรจัด Channel ฮะ ตอนนี้พี่จรกำลังทดลองเลี้ยงกุ้งฝอยคุณผู้ชม พี่จรได้กุ้งฝอยมาจากบ่อน้องพิษและน้องวุ้นฮะ ก็เลยมาปล่อยไว้ ในบ่อซีเมนต์ ท่อซีเมนต์นะคุณผู้ชมเล็กๆ
ที่โคนเต็มหน้าอยู่นะ
ต้องขอขอบคุณน้องวุฒิกับน้องพิษนะจ๊ะที่เอื้อเฟื้อ
คนคนคนทำงานได้ไหม
ให้กุ้งฝอยพี่จรมา
นะทั้งลูกทั้งตัวตัวใหญ่
ก็พี่จรก็เลยเอามาขยายพันธุ์คุณผู้ชม
สวยมากแต่เดี๋ยว ก็ลงไปช้อนให้ทีนี้เดี๋ยวหมูเอามา
กุ้งสวยๆ
ได้ได้
ปล่อยไว้ในบ่อนี้ เยอะพอสมควรฮะ คุณผู้ชมอาจจะมองไม่เห็น แต่พี่จรมองเห็นครับ พี่จรขยายไปแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์อยู่เนาะ พี่จรก็แบ่งมาใส่ กระชังบกด้วยฮะ เพื่อที่จะเทสดูว่าเขาจะอยู่ในกระชังบกได้ไหม พี่จรก็แบ่งมาใส่ไว้ในนี้ ในกระชังบกฮะ แล้วก็เอาหอยเชอรี่มาด้วยสามตัวคุณผู้ชม อันนี้เราจะไม่ให้กุ้งใหญ่กินละ ก็มีการวางไข่แล้ว หอยเชอรี่อยู่ในนี้น่าจะรอดฮะ เพราะไม่โดนกุ้งกินแล้ว อยู่กับกุ้งฝอยเนี่ย ลองดูฮะคุณผู้ชม นี่ก็คือกุ้งฝอยที่ไปช้อนมาจากห้วยนะคุณผู้ชม ก็ได้ไม่เยอะหรอก แต่คิดว่าเท่านี้ก็พอ นี่ฮะ กุ้งห้วย แม่ใหญ่ๆสวยๆฮะ ที่ต้องลงทุนไปจับเองจากห้วยอ่ะ เพราะว่าเราต้องการรู้ว่ากุ้งเขาอาศัยอยู่แบบไหน เราจะจับเขาได้จากตรงไหน เราถึงจะมาจัดบ่อให้ถูก ตามที่เขาเคยอาศัยอยู่ฮะ ก็คือจับได้จากพืชน้ำที่ลอยอยู่ในห้วยคุณผู้ชม ก็ได้ไม่เยอะคุณผู้ชม แต่ว่า พี่จอนก็จะขยายไปเรื่อยๆ กุ้งห้วยอ่ะเขาตัวสวยคุณผู้ชม เพราะนั้นบ่อที่เรามาจัดเราก็ต้องใส่พืชน้ำเข้าไปคุณผู้ชม เพราะว่า กุ้งนั้นพี่จรเห็นแล้วว่าเขาชอบเกาะอยู่ตามรากของพืชน้ำ ก็เลยนำผักตบชวาแล้วก็สาหร่ายหางกระรอกฮะมาให้เขาเกาะ ซึ่งก็จะอิงจากธรรมชาติที่เขาอยู่อะแหละ การเตรียมน้ำก็เตรียมเหมือนกุ้งก้ามกรามเลย ฆ่าเชื้อด้วยปูนขาว ใส่แร่ธาตุรวมพักน้ำไว้ สามวันฮะ ถ้าเป็นบ่อปูนใหม่แล้วก็จะแช่ต้นกล้วยทิ้งไว้สองอาทิตย์ ให้ปูนมันจืดจางไปก่อนฮะ หลังจากที่ปล่อยลงไปแล้วก็จะให้เขาพักอยู่ในเนี้ย สองวันแหละคุณผู้ชมถึงจะให้กินอาหาร อาหารที่พี่จอนให้ก็เป็นอาหารกุ้งเล็กคุณผู้ชม อาหารเบอร์หนึ่งฮะ กุ้งก้ามกรามมาแหละ ชนิดโปรตีน สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ให้วันละช้อนเอง เพราะกุ้งพี่จอนไม่เยอะ ข้อดีของการให้อาหารเม็ดเนี่ยก็คือ น้ำไม่เสียคุณผู้ชม เพราะว่าอาหารไม่ละลายง่ายๆ ถ้าเราให้รำหรือว่าอาหารปลาที่มาผสมเองอ่ะ มันจะทำให้น้ำขุ่นแล้วก็เน่ากุ้งตายคุณผู้ชม พี่จอนเทสแล้ว อาหารเม็ดนี้ดีที่สุดฮะ กุ้งฝอยก็จะมีการลอกคราบเหมือนกันกับกุ้งก้ามกรามนั่นแหละคุณผู้ชม ค่อนข้างจะลอกบ่อยฮะ ประมาณอาทิตย์ละครั้ง เขาก็จะขึ้นมาลอกคราบอยู่บน สาหร่ายหางกระรอกฮะที่พี่จอนมาใส่ไว้ ส่วนกุ้งยักษ์ของเรา ก็ยังมีอยู่คุณผู้ชม มีอยู่นะ โตแล้ว เนี่ยฮะ คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็น แต่พี่จอนเห็นฮะ พี่จอนเห็นที่ฟาร์มของน้องวุฒิกับน้องพีทน่ะ กุ้งฝอยกับกุ้งก้ามกรามเขาอยู่ด้วยกันได้นะคุณผู้ชม แต่ว่าพี่จอนยังไม่กล้ามาใส่ เพราะว่ากุ้งฝอยพี่จอนน้อยอยู่ กำลังจะลอกคราบคุณผู้ชมที่เห็นสีขาวๆเหลืองๆเนี่ย ติดตามกันไปฮะคุณผู้ชมว่าพี่จอนจะเลี้ยง กุ้งฝอย ได้สำเร็จหรือไม่ ชมกันไปยาวๆครับสำหรับคลิปนี้พี่จอนก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องคนจรจัด อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่จอนนะคุณผู้ชม คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้ะ สวัสดีจ้ะ